뿌꾸.
ไม่กองถ่ายไม่รอกูวะ ไม่อยากถ่ายแล้วก็ ถ่ายมันถ่ายได้หมดละถ่ายฟรีก็ได้ ทำไมต้องได้ตังค์เดี๋ยวตังค์มันมาทีหลังถ่ายไปก่อน
บะหมี่น้ำนะ เป๊ะเลยป่ะ โมงครึ่งหรือ6 โมงครึ่ง6 โมงครึ่งเหรอ อ่ะหมวยเอ้ย เล็กยังพิเศษสอง หัวเรือ
พิเศษนะ เอ้ยเอาชามนี้ธรรมดาก่อนแล้วเดี๋ยวชามหลังค่อยพิเศษ
เมื่อคืนตอน6 โมงกว่าแล้ว
ถ้าไม่ตื่นไว้6:30ไม่เสร็จเสร็จไม่ทัน พอดีอาบน้ำออกมาตักข้าวจะออกมากินซะหน่อย มาถึงหน้าบ้านเป๊ะเลย
ไม่ต้องกิน
เข็มยาวตรงเลขหกเป๊ะเลย
ขอบคุณ
ไม่มีน้ำไม่งอกเลยค่ะ ได้ค่ะ 4 3 เล็กน้ำค่ะ อะไรเกีย อีกคำหนึ่ง ข้าวเหนียวต่อต้มยำ